เอ๊ะสวัสดีค่ะเจอกันแล้วนะคะกับหนูดีชาแนลทีวีนะคะ
ตั๊กแตน
ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บตั๊กแตนได้ประมาณเท่านี้แล้วค่ะ
อยู่หลัง
ไหนของพ่อชูขึ้นสิได้เยอะยัง นี่ของพี่หนูดีวู้ เราแบบ จะมีข้าวมาเทอีกนะคะ แล้วก็เก็บอีก
เดี๋ยวข้าวมาอีกแล้วก็เก็บอีกลูก
ใช่ หมดหรือยังทุกคน
ว้ายก็นึกว่าหนอน
มันเยอะมากเลยนะคะพี่หนูดีเก็บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยค่ะได้ประมาณเท่านี้แล้วพ่อพี่หนูดีก็เก่ง
หัวมันโผล่ขึ้นมา
แล้วก็ตาดีๆไหนอะ นี่ไงอุ้ยมันหายไปไหนอะนั่นไง เฮ้ย ได้แล้วค่ะอ้าวอึ๊บนี่อู้ เราก็ ลงขวดไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นแบบ ทุกคนเมื่อกี้พี่หนูดีเห็นแบบอะ ฮะแค่เนี้ย อ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย